เราเคยสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเรากินซองชาที่เป็นกระดาษหรือพลาสติกอะคะ่ะไปเยอะๆถ้าเรากินเป็นสิบปียี่สิบปีมันจะเกิดผลแก่ร่างกายเราไหมอะเพราะเราไม่รู้เลยว่าเยื่อกระดาษทํามาจากพลาสติก<ม>คุณก็รู้เพื่ออะไรอยู่เป,ปล่าเพื่ออะไรอยู่หรือเปล่านะคะ,ะในวันนั้นนะคะเราไม่เคยรู้เลยนะคะว่าจะมีการตรวจสอบในเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆเขาให้ใช้อยู่แล้วเพราะมันผ่านมาตรฐานระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะการกินสะสมนานๆเราเป็นคนที่รักสุขภาพหมายความว่าเราจะดูแลตัวเราเองะคะ่ะเราจึงไปคิดค้นว่าอะไรใช้แทนซองชาที่ทามาจากพลาสติกได้อตอนนั้นนะคะเราก็ได้ในเรื่องของเยื่อนะคะเยื่อใบหม่อนเนาะอันนี้เยื่อเยื่อบหมอ่ม่อนมีใบเซอร์ติฟิเคชเรียบร้อยเลยนะคะมีใบเซอร์มีใบรับรองนะคะว่าเป็นเยื่อใบห่มอ่อนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นเยื่อใบห่มอ่อนที่ทําการสกัดมาแล้วทําการแบบมาในรูปแบบของซองแล้วปลอดภัยนะคะมีใบรับรองเรียบย ร้อยเลยเนาะนะคะอ่ะอันนี้เราก็แค่จะบอกว่าเราศึกษาในเรื่องของอในสิ่งที่เราอะค่ะพอจะทําได้นะคะอ่าม,มันก็จะเลยออกมานี่นค่ะนี่คือลักษณะของซองชาที่ทุกคนเข้าใจว่ามีคาเฟอีนแต่เขาไม่ใช่ชาที่มีคาเฟอีนเขาคือสมุนไพรที่ถูกบดละเอียด9ก้าิน